สวัสดีครับ ก็เห็นเพื่อนๆมีปัญหากันครับว่า วิดีโอมันยาวนะครับ แล้วก็ ส่งทางไลน์ไม่ได้นะครับ อันนี้ถ้าในกรณีที่เราจะส่งวิดีโอให้เพื่อน หรือว่า จะส่งวิดีโอส่งงานอย่างนี้นะครับ คือ ง่ายๆนะครับ เราอัปโหลดลง YouTube ก่อน วิธีง่ายๆครับ แตะตรงนี้เลย แล้วก็เลือกวิดีโอของเราครับ จะกี่นาทีก็แล้วแต่นะครับ เราเลือกเลย สมมุติว่าเราเลือกตัวนี้ใช่ไหมครับ แตะครับ แล้วตั้งชื่อวิดีโอครับ ตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตั้งไปเลย เสร็จปุ๊บ ให้เรากดถัดไปครับ คือถ้าเราอยากให้คนค้นเจอเรานะครับ เราก็เขียนคำอธิบายแล้วก็แฮชแท็กด้วย ถ้าใส่ใน playlist ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วกดถัดไปนะครับ ทีนี้ ก็วิดีโอนี้ สำหรับเด็กไหม ถ้าไม่ใช่เราก็กดไปแล้วก็อัปโหลดครับ แค่นี้เองครับ พอมันอัปโหลดเสร็จเนี่ยวิดีโอเนี้ยเราก็แชร์ให้เพื่อนดูได้นะครับ แค่นั้นเอง แต่อันนี้เดี๋ยววิดีโอตัวนี้ผมจะลบออกนะครับ แล้วทีเนี้ย พอบางคนก็มาถาม อาจจะสงสัยว่าหน้าปกทำยังไงนะครับ หน้าปกเนี่ยเป็นรูปที่เราแต่งไว้แล้วนะครับ ซึ่งผมจะใช้โปรแกรมนี้ครับYouTube Studio ครับ เรามาดูกันครับทำไมมันกลับหัวอย่างนี้ ทีนี้ผมก็มาเลือกวิดีโอที่ผม ดูนะครับวิดีโอตัวนี้นะ ที่ผมทำเมื่อกี้แล้วแตะ ตรงนี้นะครับนี่ รูปแก้ไขตรงนี้ แล้วเราแตะนี่ครับ เลือกรูปภาพที่เราทำเป็นปกไว้เรียบร้อยแล้วครับ เราก็กดตัวนี้ครับ รูปภาพที่เราแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว ดู แล้วก็กดเลือกตรงนี้ มันจะงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมใช้มือถือทำนะครับ มันก็เลยเด้งกลับไปกลับมานะครับ เดี๋ยวก็หันหัวไปทางซ้ายหันหัวไปทางขวา แล้วพอเรามาดูครับ เรากลับมาที่เดิมครับ กลับมาที่ YouTube ของเรา พอมันอัปโหลดเสร็จนะครับ เห็นไหมครับ หน้าปกมันจะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แค่นี้เองครับ วิธีการอัปโหลด วิดีโอนะครับ